สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้พาพี่น้องมาม้วนเส้นครับพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้นนะครับซั่วข้าวปุ้นหมึกสายเปิดเบิ่งดิพี่น้อง โอ้เป็นตาเผ็ดเบิดบ่น้อมื้อนี้ โลหนึ่ง เส้นใหญ่แบบเส้นใหญ่ครับมื้อนี้ ใส่กับอันหมึกสายพี่ หมึกสายเอามาซั่วใส่นำนะครับมีหมูกรอบนำมีผักอัน ผักขานะครับผักขาผักสุภาพนะครับผัก โหระพานำแล้วก็ผักพายใหญ่หรือว่าก้านจองนี่นะเอาเอามานำนะครับกับส้มผักกับ หมากมะระนะครับหมากผักไทรกำลังใหญ่ซ้ำนี่พี่น้อง <laughs> เก็บมากินนำมันก็ใหญ่บ่ทันนะครับกับผักกาดกับบักถั่วมา บ่เอาหลายอย่างห่างพี่น้อง แซ่บๆกันเดี๋ยวฝูงบินต่ำมันสิจัดการก่อน อุ้ยพุ่นนะแบบเส้นใหญ่ครับมื้อนี้ โอ้ ม่วนๆซะโลดโอ้ดีดใส่ตาขาน้อยซะเนาะ <laughs> อืม แบบเส้นใหญ่ก็แซ่บไปอีกแบบ เบิ่งลองเบิ่งตัวนี้ โอ้จวดจ้าดขนาด อืม โอ้ ควันอันนี้พี่น้องเอามาอูดอัน แมงมี กาบบักพร้าวดีที่สุดพี่น้อง จุดธูปแล้วก็อะไรไล่แล้วก็แล้ว อืม ซดน้ำก่อน จุดธูปไล่ก็บ่ไป มาคือเก่าเต็มอื่นคือเก่า อืม หมูกรอบ กินกับเนี่ยอืมเข้าท่า อืม เด็ดมาเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ อืม เป็นสีครึมๆเป็นสีครึมๆจักหน่อยพี่น้องนะ หนอนงามๆมึง ลองเอา ลองเอายุบคือเพิ่นยุบเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่เนาะบ่าวท้าวเนาะ โอ้ยย่านแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่คือบ่คือ เขาเจ้าคือยุบ แต่แซ่บเนี่ย <laughs> บ่ได้ โอ้ เอาไม่เผ็ด แสบตาเลย นี่ อูดเทิงคนอูดเทิงแมงมีเบิ่งคือคักแท้ ช่วงนี้คือสิมีเบิดซุหม่องดอกพี่น้อง หนวด หนวดงามๆ อืม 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 ยุบยาก <laughs> แบบแบบเส้นใหญ่ๆก็เป็นตากินอยู่พี่น้องมัน เรียกว่าไงเป็นเหนียวๆ บางคนมันก็มักเส้นแบบเส้นน้อยๆ แต่ผมว่าได้เบิด <laughs> อืมเริ่มมากอะ ช่วงหยุดสงกรานต์ เป็นตุ่มโฮมกันจัดแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ อืมปลาหมึกก็ได้ อืม อันนี้คันเฮ็ดบ่เผ็ด คันเฮ็ดบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บพี่น้อง อืม ออนซอนยอดอัน ผักขา อืม <laughs> กรอบอีหลี อืม อืม เพิ่นมาลัดกันตัวพี่น้อง แบบว่า โอ้ จวดคักตัวนี้ ถ้าเผ็ดมา ถ้าเผ็ดมาแล้วก็ทั้งน้ำหูน้ำตาแล้วมาโลด มาลัดกันเลยโอ้ยลืมเด้อวะ <laughs> เน้นเล็งใส่แต่ผักขา กั้นจอง เดี๋ยวกั้นจองที่น้อยใจ <laughs> หมึก หมึกสายนี่ล้วนๆจังซี่จังสิพ้อ แถวบ้านผมเพิ่นบ่ค่อย บ่ค่อยมาขาย ส่วนมากสิเป็นหมึก นี่ว่าหมึกอาจินบ่ อืม แกงเกลือมกินนำบ่ได้ <laughs> เสียงแมงอีฮ้อง เสียงแหลม เสียงแสบ เสียงดังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อืม มิดแล้ว ถอยถอย เขือ หืม อืมน้ำจิ้มข้นๆเด้อพี่น้องเนาะ ต้วยโลด โอ้ อืม ลองข้อดีครับ <laughs> โอ้ โอ้บ่ได้กินโดนนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง แต่ว่าเหิงๆจั่งมากิน ก็แซ่บไปอีกแบบ เหมือนว่ามันโดนๆจั่งพ้อเนาะพี่น้องเนาะ คือกันกับคนเรา เหิงๆจั่งมาพ้อกัน ฮักกันขนาด คันอยู่นำกันคุมื้อนี่โอ๊ย <laughs> เถียงกันพร้อม ร้ายกันพร้อม เห็นผักหลายๆว่าสิกินเบิดบ่เบิดเด้พี่น้อง เผ็ดเข้าท่าอยู่ นี่ล่ะพี่น้องคันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บโอ้ย รู้สึกว่าพี่ศพคือสิแดงเนาะพี่น้องเนาะฮ้อนวาบๆเลย เช็ดออกกันจักหน่อย เอาเว้านัวหัวม่วนนะครับกินไปนำ กินไปนำเว้าไปพร้อมพี่น้อง ถามว่าแต่กิน บ่เว้ามันก็เป็นอีกอรรถรสหนึ่งเทิงกินเทิงเว้าก็เป็นอีกอรรถรสหนึ่งนะครับเนาะก็ฝากพี่ตอนน้องโดนๆจังกิน เมนู <coughs> ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง <coughs> เมนูเส้นนะครับ โดนๆจังกินเทื่อนึงนะครับซั่วขนมจีนหรือว่าซั่วข้าวปุ้น อ่าใส่กับหนวดหมึกสายนะครับแกมกับผักหลายอย่างกับ <coughs> หมูกรอบน้ำ นะครับเอากะ <coughs> ช่วงเทศกาล นะครับเดินที่เดินทาง หลายท่านก็มาแต่ ต่างจังหวัดนะครับมาแต่กรุงเทพกรุงไทย มาแต่ไปเหตุการณ์เหตุงาน กลับบ้านกลับซองเนาะพี่น้องเนาะมารดน้ำดำหัวผู้เฒ่าดำรดน้ำดำหัว คุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอานะครับมาพบญาติพี่น้องกันแล้วมาระวังเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเรื่องของการเดินทางนะครับความปลอดภัยมาเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของอ่าสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมรอบๆนะครับก็คือ อ่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บการระมัดระวังนะครับช่วงเทศกาล มันสิหลายนะครับเนาะก็ระมัดระวังกันเอานะครับ บ่เพิ่นกับเฮาบ่เฮากับเพิ่นนะครับก็ให้ระมัดระวังกันเนาะพี่น้องเนาะเอา ก็คลิปนี้นะครับกินข้าวปุ้นซั่วข้าวปุ้นก็ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ